ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล
เดือนกรกฎาคม
จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิต กับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ ชาวราศีมังกร ดวงโชคลาภและการเงินของชาวมังกรในเดือนนี้ แม้จะมีเรื่องให้เสียดาย หรือผิดหวังอยู่บ้าง แต่ไพ่กำลังบอกว่า คุณมีโอกาสใหม่ๆ ที่จะสร้างรายได้ หรือพบโชคลาภได้จริง คุณมีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ทางการเงิน แรงบันดาลใจ โอกาสใหม่ๆ และการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หากคุณมีไอเดียเกี่ยวกับการลงทุน หรือหารายได้เสริม นี่คือเวลาที่ใช่ โชคลาภจะมาพร้อมความกล้าและความกระตือรือร้น มีบางสิ่งที่ยังไม่เปิดเผยทั้งหมด แต่ถ้าคุณฟังเสียงข้างในและเชื่อมั่นในตัวเอง โอกาสจะค่อยๆ เผยออกมาให้เห็นชัดเจน ใช้พลังแห่งความนิ่ง และปัญญาในการตัดสินใจ แค่กล้าคิดกล้าทำและฟังเสียงข้างใน โอกาสดีๆกำลังจะปรากฏขึ้นในไม่ช้า ขอให้โชคลาภไหลมาเทมานะคะ